ครับบรรยากาศซื้อขายงัวครับ ด้านหน้าทางเขานะครับเด้อเดี๋ยวออกไปตรวจโควิดก่อน จุดคัดกรองนะครับเด้อเข้ามาก็ต้องพากันมาจุดคัดกรองก่อนนะ อ่าผู้ใดเข้ามาก็ต้องมาตรวจโควิดก่อนนะครับเด้อ ส่วนต่ำเพชรต้องคิงนี่ฉีดฉีดยามันละสามเข็มอ่ะ ซิโนซิโน ซิโนฟาร์มไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นาเด้อ อย่าลืมนะครับก่อนที่เขาก็ต้องตรวจโควิดก่อนลงทะเบียนก่อนครับตามระเบียบของทางราชการเพิ่น เจ้าหน้าที่เพิ่น นี่นะครับบรรยากาศ ทางเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ พ่นยาฆ่าเชื้อครับ เจ้าหน้าที่เพิ่น ให้ความร่วมมือนะครับเด้อเพราะว่าโควิดยังระบาดอยู่ โอ้มื้อนี้รู้สึกว่าคึกคักครับ งัวเข้ามาหลายมื้อนี้ เจ้าหน้าที่ของเอ่อเพิ่นจะมาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อให้ นี่แหละครับ บรรยากาศ เขามาซื้อขึ้นทะเบียนก่อนก่อนที่เขาไปในในในตลาดก็ต้องมีการขึ้นทะเบียนก่อนนะครับ อ่าขึ้นตั๋วขึ้นหยังก่อน บรรยากาศครับ ขอให้ความร่วมมือนะครับเด้อพ่อค้าทุกคนที่มาตลาดต้องให้ความร่วมมือนะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นตรวจแข็งขัน เพราะว่าโควิดยังระบาดอยู่ อย่าลืมนะครับเด้อทุกวันศุกร์กับวันวันจันทร์ครับตลาดนัดสี่แยก บ้านส้มป่อยครับ บรรดาแม่ค้าเพิ่นก็มาขายลอตเตอรี่กัน ครับ <laughs> มันมันมัน สวัสดีครับมื้อนี้อ่าต้อมเพชรต้องคิงครับได้มา อ่าพามาบรรยากาศ ซื้อขายงัวอยู่สี่แยกส้มป่อยนะครับอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ วันที่สิบเอ็ด วันศุกร์ที่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับ โอ้ยคึกคักแห่ง
ทำตาม
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ประกาศอยู่ขับรถเบาๆนะครับเด้ออย่าขับแห้งมันสิฝุ่นไง
กฎระเบียบของตลาดเนาะครับเนาะ พี่น้องเขาผู้ได้ซื้อได้ขายก็มายื่นบัตร ทำสัญญาซื้อขายได้เลย ผู้ที่มาซื้องัวเนาะครับขาดบ่ได้สัญญาซื้อขาย ห้ามจ่ายเงินไปเด็ดขาดพี่น้อง
ต่อ
เข้ามาในตลาด ต้องมีสัญญาซื้อขาย กัน ต้องไปจ่ายเงินได้ครับหากกับพี่กับน้องเข้า
ว่าว่าอ้ายว่าตัวนี้
แม่นครับ
เออนี่เด้อไล่ไปไหนพอ
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองบ่
ครับ
สองหมื่นสองเนาะ เออเบิ่งแข้งเบิ่งขาไปเนาะ มันคือเป็นออกสีแล้วนี่เหรอ ออกสีดำๆเนี่ย สีมันวนเนี่ยฮะ สีพอพอมามาพอไปทางไหนอ่ะ พอ
พอเช่าบ้านพอเช่าบ้าน
ชาวบ้านเนาะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวนะ โอ้บักนี่บักไงแล้ววะเอามาเอาแล้ววะ ถอยก่อนถอยก่อน เท่าไรก็พอ ไหลไปไหน
สองพันสองครับสองพันสอง
ฮะ สองหมื่นสองป่ะอ่าฝากเบอร์เนี่ย
ครับ
เบอร์โทรศัพท์เนี่ยฮะ
ศูนย์หกศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง
ห้าสามสามห้า
ห้าสามสามห้า
ครับ
อยู่บ้านไหนพอ
สั่งปีครับ
บางปีเนาะราศีเออเออ
ตำบลสั่งปีราศีครับ
เออโอเคโอเค สองหมื่นสองพันเนาะ
ครับ
เออ ยังบริการเข้าไปกันในครับงัวหลายแห่งมือนี้ <laughs> หลายแห่งมือนี้โอ้ยให้ลำให้ลำให้รวยวันมาเด้อมือนี้
หลายคากี บ่มีหม่องยางเลย
ยี่บางอย่างแล้วผมประกล้าเขายำเหยียบ อ่าอ่าโอเคขอบคุณหลายพอ โอ้ ของคุณอะไรตอนนี้เนาะเดี๋ยวนะเอ้ย ตำตำโอ้เครื่องละงามเครื่องละงามตัวนี้ เจ้าของเพิ่นจักอยู่ไสตัวนี้ ใช่ล่ะ
เปิดเขาไว้เล่า
เจ้าของอยู่ไส โอ้งามเลยเนาะ
เปิดหาเก้า
เจ้าของบ่อยู่ครับฮะ
เปิดหาเก้า
หาหมื่นเก้าบ่
เอออยาก้
เอ ยบักใหญ่เลยงามแฮงตัวนี้ ในท้องนี่มันจักเดือนเนาะนี่
ในท้องเขาประมาณเดือนกว่าของเพิ่นในใบ
เดือนใบเดือนกว่าบ่
เออเดือนในเราเดือนสิบห้ามื้อ
โอ้ ผสมยังมาเนี่ย
ฮะ
ผสมยังมาในท้องมันเนี่ย
ผสมมาไก่ปีศาจแดงมัน
พี่สายแดงรัตนาบ่
เมียน
เออโอ้ได้โอ้ยอยากจะของมาอยากจะ โอ
เราเอาร้ถจอดเราเอารถจอดเด้อ
ย เดี๋ยว ถอยกันครับ โอ้เป็นจูงมาแล้วบ้าง โอ้ สุดยอดเลยแม่นี่
ครับ ท่านใดที่คือ ถ้าว่าไม่ลูกเด้อ
เออเออถอยกันสามหมื่นแปดหรอพอ
สามหมื่นเออสามแปดห้อง
สามหมื่นแปดห้องกันเนาะห้องกันเนาะ รุดได้เห็นปะ
รถได้อยู่
เออสามหมื่นแปดอ่าฝากเบอร์เบอร์โทรศัพท์มึง
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดเนาะ
เออมองขายขายเจ็ดห้า
อ๋อ
เออ
เออสามหมื่นแปด
เออ ง้อได้ลูกตัวหนึ่ง
อยู่ในท้องมีท้องว่างป่ะนี่
ท้องว่าง
ท้องว่างป่ะ
ว่าได้สมครับ เพียงแต่แยกลูกออกใหม่ๆ
โอ้แยกเรียกจะรู้แล้ว
แยกลูกออกใหม่ๆ
สามหมื่นแปดครับอ่าฝากเบอร์เลยพอ
ฝากเบอร์
ศูนย์
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าศูนย์แปดสี่แปดเจ็ดศูนย์
ห้า ห้าศูนย์แปดสี่แปดเจ็ดศูนย์
ครับ
เออพอ